สำหรับเรื่องนี้ค่ะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลเนี่ยต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะ หลังจากที่มีผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อว่าคุณน้ำหทัยรัตน์ค่ะ ได้มีการโพสต์คลิป มีหนุ่มคนหนึ่งเขาซื้อทองมาเซอร์ไพรส์ขอสาวแต่งงานค่ะ กลางโรงงานเลยทำเอาหลายๆคนเนี่ยอิจฉากันทั้งโรงงานเลย จะเป็นยังไงไปชมคลิปนี้กันค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะเป็นบรรยากาศเห็นด้วยความอบอุ่นโอ้ยอบอุ่นหัวใจจริงๆค่ะ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ยิ้มนะคุณผู้ชมคะมีความสุขค่ะ แล้วเจ้าบ่าวเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ มีทั้งสร้อยทอง มีทั้งแหวนพกมาให้เจ้าสาวด้วย ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยประทับใจอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ โดยผู้โพสต์นะคะมีการระบุข้อความบอกว่าขอบคุณที่เข้ามาเติมเต็มค่ะพี่หนูรักพี่นะ หนูรักพี่ที่ใจไม่ใช่ความเหมาะสม หนูไม่สนคำนินทาของหนูอะรักของหนูอยู่ที่ใจอยู่แล้ว ไม่ใช่ให้ปากคนอื่น ขอบคุณที่ทำให้หนูเนี่ยเป็นคนโชคดี หนุ่มกัมพูชาขอสาวไทยแต่งงาน เธอก็ออกมาโพสต์ข้อความแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะหลายๆคนที่ได้รับชมผ่านทางโซเชียลค่ะ ก็เข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยบอกว่าเนี่ยหนูคือสิ่งเดียวที่จะเป็นกำลังใจของพี่นะ บางคนก็บอกว่าน่ารักมากเลยอยากเซอร์ไพรส์แบบนี้แต่ขาดแค่สาวเท่านั้นแหละ บางคนก็มองว่าเฮ้ยวาสนาดีเนาะได้แค่ยิ้มตามเขา บางคนก็บอกว่าเออน่ารักจังเลย วาสนาดีจังเลย ได้เห็นคนเขารักกันอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าว แล้วก็ว่าที่เจ้าสาวคู่นี้กันด้วยค่ะ
สาวกสัตว์ห้ามพลาดค่ะ ได้เวลาระเบิดความมันแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 22-25 ธันวาคมนี้ค่ะ พบกับเพชรไอดอลนะคะคุณผู้ชมขาทั่วฟ้าเมืองไทยเลยไม่ว่าจะเป็นน้องจุ้มเหม่งมีอะไรจากบ้านเจแปนแอนด์เฟรนค่ะ น้องโอลาฟ น้องบ้าจ่าง น้องเปียกจากบ้านจักรปอยฮัสกี้เฮาส์นะคะ น้องวอลแวร์เป็ดมีผมค่ะ รวมทั้งโชว์พิเศษจากคุณตรีชัยณรงค์นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง มาร้องเพลงให้กับเราในงานด้วยค่ะ บอกได้คำเดียวว่าพลาดไม่ได้ค่ะ ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะสำหรับงาน Pet in Wonderland 2022 ค่ะ ที่เซ็นทรัลพลาซาเวสเกตชั้น 4 วันที่ 22-25 ธันวาคมนี้นะคะ เวลาตั้งแต่ 11 นาฬิกาไปจนถึง 21 นาฬิกากันเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ